คิดจะซื้อรถยนต์มือสองขอเชิญพี่น้องแวะเช็คอินสมาร์ทคาร์รับประกันหลังการขายด้วยนะเช็คอินสมาร์ทคาร์เต็นท์รถยนต์มือ
สวัสดีครับ อยู่ผมแมนซัมหน้าเขานะครับ ที่เช็คอินสมาร์ทคาร์นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันศาสตร์จีนเป็นวันดีนะครับ เราก็มีนี่เลย มีการส่งมอบรถนะครับ ในวันดีๆ ของวันศาสตร์จีนนะครับ จุดหมายที่เราจะไปส่งขึ้นรถสไลด์นี้ไปที่เพชรเกษมบางแคนะครับ ระยะทางจากเต็นท์เราไม่ไกลนะครับ แต่เราเน้นความปลอดภัย เราก็เอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มีการเกี่ยวทำเต็นท์รถยนต์ หรือว่ามีการขนส่งเกี่ยวกับพวกรถยนต์อย่างนี้นะครับ ทางเรามีบริการ รถสไลด์ออนนะครับ ราคาเป็นกันเองมิตรภาพนะครับ ตอนนี้มีโปรด้วยนะครับ ระยะกรุงเทพและปริมณฑลนะ เรามีโปร 2,198 บาทนะครับ เดี๋ยวเบอร์ติดต่อผมจะให้ด้านล่างนะสำหรับใครที่อยากใช้บริการรถสไลด์ออนนี่นะครับ วันนี้ผมขอไปส่งมอบกันนะครับ
คิดจะซื้อรถยนต์มือสองขอเชิญพี่น้องแวะเช็คอินสมาร์ทคาร์รับประกันหลังการขายด้วยนะเช็คอินสมาร์ทคาร์เต็นท์รถยนต์มือสองซื้อรถยนต์มือสองครั้งใดจัดไฟแนนซ์เร็วทันใจที่เช็คอินสมาร์ทคาร์รถที่นี่สวยทุกคันเลยนะเช็คอินสมาร์ทคาร์ขายรถยนต์มือสองพ่อแม่พี่น้องจะไม่ผิดหวังพ่อแม่พี่น้องจะไม่ผิดหวัง คิดจะซื้อรถยนต์ครั้งใดตรงไปเช็คอินสมาร์ทคาร์ริมถนนบางปลาสมุทรสาครครับพี่น้อง
ก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงเป้าหมายแล้วที่เพชรเกษมบางแคใช่ไหมพี่อันนี้เพชรเกษมบางแคใช่ปะ
อัสสัมชัญ
อ๋ออัสสัมชัญนะครับอันนี้ก็เป็นพี่เจ้าของรถคนใหม่นะครับกับแจ๊ส
ใช่
GE คันสีฟ้าลุยกลับมาเป็นไงบ้างพี่เห็นรถ
สวยสวยค่ะ
ใช้เวลาอาจจะใช้เวลานานนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ได้รับรถนะครับ
ถูกใจ ใช่ <laughs> ค่ะ
รถเดี๋ยวผมให้พี่แนะนำเพื่อนๆนิดนึงที่กำลังมองหารถ
ก็ อยากได้รถดีๆแนะนำเต็นท์นี้ค่ะช่วยดันทุกเคสค่ะ
ครับได้บริการเป็นไงบ้างพี่
บริการดีค่ะตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้
สุดยอด ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ก็มาลุ้นกันนะก็ได้จนได้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ด้วยนะครับที่มาอุดหนุนผมแล้วก็ไว้ใจผมให้ผมทำงานได้รับรถนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ก็ขอให้รถคันนี้นะพี่มีแต่โชคลาภไปไหนเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับทุกคน
ค่ะ
คิดจะซื้อรถยนต์ครั้งใดตรงไปเช็คอินสมาร์ทคาร์ริมถนนบางปลาสมุทรสาครครับพี่น้อง